เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งบ้านภูคำเบ้า น้ำทันได้ลดไปบ้านภูคำเบ้า นะครับไปเบิ่งกัน นะครับ เจ้าใช้ชีวิตได้ปกติไป มาอาทิตย์ก่อนน่ะยัง ท่วมบัก สูงอยู่ เรือก็มาจอดในบ้านในทางเข้าบ้านอยู่ มื้อนี้นี่ สิลดลงส่ำใด ไปเบิ่งกันครับ ทางส้นส้นบ้านท้ายบ้าน ทางใดล่ะทางโรงเรียนตินี่ โอ้น้ำยังท่วมคือเก่าอยู่ ครับทางหอพักลิ ต้า น้ำยังท่วมคือเก่าอยู่ อืมเรือก็ยังมาจอด ทางเข้าบ้านได้ ตามปกติ รู้แล้วลดลดลดลงหลาย นะครับลดลงหลายอยู่ ทางตะวันตกบ้านนี่คือกันเส้นนี้ ใกล้สิเที่ยวได้แล้วนะครับ ไปเบิ่งซอยทางตะวันตกซอยหนึ่ง ว่ามันไปได้ไป ครับไปบ่ได้ก็สิบ่ได้ถอยหลังยาวติบัดนี้ ไปบ่ได้อีหลีอะ ไปบ่ได้ โอ้ ทางเข้าวัดตินั่นน่ะ น้ำท่วม สูงอยู่คือเก่า สรุปแล้วทางเข้าวัดซอยวัดนี่ก็ไปบ่ได้ เอ้าเดี๋ยวกลับคืนละ ไปเส้นใหม่นะครับไปเส้นโรงเรียนเบิ่งนะครับว่ามันสิไปได้บ่บาดว่าหั้นไปเส้นวัด บาดนี้เส้นโรงเรียน เส้นโรงเรียนน้ำลดลง ลงหลายแล้วนะครับผ่านได้ ผ่านได้แล้วนะครับเส้นหน้าโรงเรียนนะ ผ่านบ่ได้แต่วัด ตกปลาหยังน้อเนาะ
ตีปลาค่อครับ
ปลาค่อ อ๋อมันขึ้นมาอยู่สูงนี่ติ
แม่นครับ
ได้บ่
ได้อยู่ครับ
อืม
ได้หมู่บ้าน
ตัวหนึ่ง อืม แล่นแล่นแล่นพาโรงเรียนไปได้บ่ล่ะ แล่นตรงไปนี่ได้บ่
ไปทางนี้บ่ได้ครับ
ต้องออกทางขวาติ
ทางนี้ก็บ่ได้ครับน้ำท่วม
เอ้าทางนี้ไปบ่ได้ติ เอ้าไปทางไหนซั่นเรา ไปทางผ่านโรงเรียนก็บ่ได้ คือเห็นรถอยู่ ไปทางนี้เบิ่ง เดินไปได้ อ๋อเส้นนี้ก็น้ำท่วมแม่นอีหลีอะ มันคือสูงอยู่เนาะโรงเรียนคือท่วม โอ้ย อ๋อมันเป็นเส้นอ้อมไปจั่งใดวะ มาทางนี้ก็มาบ่ได้ อ๋อมันเป็นเส้นลัดไปหากันหม้องน้ำท่วมหลายหลายหม้องหั้น เอ้า บ่เชื่อมันแต่ทีแรก ในที่สุดก็ไปบ่ได้ กลับคืนมาทางเก่าอีกแล้วบ่เชื่อเขา บ่เชื่อซุมตกเบ็ด ตกปลา ซอยใดล่ะซอยนี้เนาะ มานี่ลงซอย เดี๋ยวไปเห็นน้ำแควพัง สรุปแล้วการใช้ชีวิตประจำวันของไทบ้านภูคำเบ้ายังลำบากอยู่ คนส่วนหลายก็ยังลำบากคือเก่าอยู่นะครับ เพราะว่าน้ำยังบ่ทันได้ลด โรงเรียนก็เพิ่งลด วัดนี่อีกจักอาทิตย์หนึ่งบ่รู้สิเข้าได้บ่เข้าได้นะครับ ยังใช้เรือปกติอยู่คือเก่าเป็นเดือนละกว่าๆแล้ว เดี๋ยวเราไปเบิ่งน้ำน้ำเขื่อนกันครับ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ว่าระดับน้ำมันสิอยู่ต่ำอยู่สูงส่ำใดนะครับ การระบายน้ำสิน้อยสิหลายส่ำใดนะครับมื้อนี้ไปเบิ่งกันครับขอบคุณครับเมียออกกำลังกายอ่ะมื้อนี้ก็สิเอารถขึ้นไปจอดทางเทิงคือเก่าพุ่นล่ะเลาะสันเขื่อนนะครับลานจอดรถหม้องเก่าพุ่นนะค่ำแลงเติบแล้วล่ะจนคนมาแล่นมาย่างออกกำลังกายเริ่มสิหนาหูหนาตาแล้ว ตอนตอนแรงๆก็จั่งซี้แหละนะครับ แดดลมลมตกเริ่มเห็นคนมาย่างออกกำลังกายกันนะครับนำสันเขื่อน นะครับพู้นไกลๆย่างไปนะครับสันเขื่อนแปดร้อยกว่าเมตร ย่างไปครับสองรอบสามรอบมันก็ได้แล้ว นะครับ ใกล้สิเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับตอนนี้ระดับน้ำก็ยังอยู่ ประมาณร้อยยี่สิบกว่า ร้อยยี่สิบกว่า ครับเปิดน้ำสองบานนะครับเปิดประตูสองบานนะครับเปิดประตูระบายน้ำสองบาน นะครับคือเก่า ที่มือที่ผ่านมาคือเก่า อ่า ประมาณสามสิบล้านลูกบาศก์เมตรต่อมื้ออยู่คือเก่าล่ะครับ ช่วงนี้นะครับ เพราะเขารอให้ น้ำที่ ระบายออกไปหมดก่อนนะครับลดลงก่อน นะครับจังสีมีการ ปล่อยเพิ่ม นะครับ ประมาณนี้ครับ ใกล้สิฮอดหม้องออกแล้วก็อย่าลืมเตรียมบัตรเตรียม บัตรอนุญาต นะครับยานพาหนะเข้าในเขต บริเวณเขื่อนอุบลรัตน์ ไว้นะครับสิบ่ได้เสียเวลา นะครับมาฮอดแล้วยื่นเลย นะครับ ครับ ขอบคุณครับ